หัวเนาะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะเนี่ยคือหนึ่งบอกเลยว่าทำใหญ่และทำทำใหญ่มากๆสร้างได้สร้างแล้วสร้างใหญ่มากเดี๋ยวหนึ่งจะขออนุญาตตั้งกล้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกล้องแล้วเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูนะคะ ใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่มากๆนะไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะ เขาไปไหนกันอ่ะ เขาไปไหนกัน อ๋อ ใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะคะคือถ้าเทียบกับสูงขึ้นไปเนี่ยก็คือเก้าเมตร เก้าเมตรจากฐานขึ้นไปเก้าเมตร ใหญ่เนาะ ถือกล้องตามไหมอ่ะ เดี๋ยวให้หนูยืนเทียบก่อนให้หนูยืนเทียบก่อนว่าคน
ฮะ ใช่
ตามมาเลยเดินดีๆนะ เดินดีๆนะลื่นลื่น กระเบื้องลื่นมาก กระเบื้องลื่น
ไม่มันก็สากนะแต่มันยังสากไม่พอ
อันเนี้ย ใช่มันต้องสากกว่านี้อีก นี่ค่ะ
อืม ว้าว
ใหญ่มากๆและนี่ค่ะด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเลขแปดสองตัวซึ่งเลขแปดสองตัวเนี่ยเป็นเลขมงคลของหนึ่งเองนะคะหนึ่งชอบเลขแปดก็เลยใช้เป็นตวัดหางให้เป็นเลขแปดนะคะทำเป็นแบบว่าปู่ตวัดหางเป็นเลขแปด ปู่ตวัดหางเนี่ยดูเรามองขึ้นไปค่ะ ให้มององค์ปู่ใกล้ๆ ให้มองใกล้ๆค่ะ ใหญ่มาก ปู่มีเจ็ดเสียนค่ะ ปู่เมตตาหนูมากเลย ปู่เมตตาหนึ่งมาก ประทานโชคลาภให้หนึ่งตลอดเลย ขอพรอะไรปู่ก็ให้สำเร็จลุล่วงตลอด แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ใครอยากรู้ว่างวดนี้หนึ่งให้น้องแอดมินซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร รอเลยค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูรอดูเลยนะคะ รอดูเลยว่าได้เลขอะไร ขอประกัน ประกันเมจิกใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรี อ่า เลือกยังไง ขอเลือก
เลือกไม่ได้ครับ
หนึ่งขอไม่เลือกนะเพราะว่าหนึ่งจัดโปรให้ราคานี้หนึ่งขอรีวิวถูกแบบว่าหนึ่งขอรีวิววันพรุ่งนี้แบบถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะถูกรางวัลที่สองค่ะถูกลอตเตอรี่ค่ะอะไรเงี้ยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะถูกเลขหน้าสามตัวค่ะอะไรเงี้ยหนึ่งอยากอยากได้อยากได้รีวิวแบบนั้นนะคะหนึ่งก็เลยจัดโปรให้หนึ่งขอราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยนะคะรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้ใครอยากได้ราคาปกติสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีวันนี้หนึ่งให้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งให้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีไม่พอหนึ่งขอแถมธูปให้ด้วยค่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีแถมและแถมธูปให้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้วันนี้หนึ่งให้พรุ่งนี้หนึ่งขอรีวิวรางวัลที่หนึ่งคืนนี้ในกลุ่มทุกคนต้องเฮงต้องปังคืนนี้ในกลุ่มทุกคนต้องเฮงต้องปัง บอก บอกแค่นี้เลย พรุ่งนี้ต้องได้กรี๊ดนะคะพรุ่งนี้ต้องได้กรี๊ด ได้เลยค่ะได้เลยนะคะกองกฐินของครูบาไก่ ของครูบาไก่กระเป๋าปู่สีเขียวสวยมาก เปิดสิคะ กระเป๋าปู่สีทอง ปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งให้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี กระเป๋าปู่สีทอง ปกติราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งให้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ใครรับ ซี เอฟ มาค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะ ทุกคน เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูนะว่าลอตเตอรี่ในมือหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งให้แอดมินไปซื้อหนึ่งไม่ได้ซื้อนะแต่หนึ่งให้แอดมินไปซื้อได้เลขอะไรมา ได้เลขอะไรมา หนูน่ะ หนึ่งอะเป็นเพียงแค่คนให้แนวทาง สำคัญที่สุดหนึ่งขอพูดขอพื้นที่พูดตรงนี้เลย หนึ่งอะเจอคนมาจ้างรีวิวสินค้าเยอะโคตรเยอะ แต่หนึ่งไม่รับรีวิว ถ้าอันไหนที่หนึ่งใช้เองกินเอง ทาเองทานเอง หนึ่งใช้อะไรหนึ่งขาวขึ้นใช้อะไรหน้าหนึ่งใสขึ้นหนึ่งจะบอก แต่ถ้าถามเรื่องหน้านะคะ หนึ่งใช้เซรั่มสองร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีแถมสบู่ให้หนึ่งก้อนเซรั่มกับสบู่เซตนี้สองร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีแต่หนึ่งกำลัง test ครีมด้วยนะคะ ตอนนี้หนึ่งกำลัง test ครีมที่เกี่ยวกับสิวนะคะให้หน้าขาวอิ่มฟูนะคะหนึ่งขอ test ก่อนถ้าครีมดีครีมปังจนทุกคนทักแล้วหนึ่งจะค่อยมาปล่อยนะคะ หน้าก็คือไม่มีสิวเลย ไม่มีสิวเลยสักเม็ดเดียว เซตนี้สองร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรี เซรั่มบวกสบู่สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี ธูปหนึ่งชุดได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เพราะว่าลอตเตอรี่ของหนูค่ะหนูโชว์ลอตเตอรี่ได้น่าจะไม่มีความผิด หากมีความผิดหนูต้องกราบขออนุญาตแม่ๆ ใครที่แบบว่าพร้อมใจแล้วก็มีความเมตตาต่อหนูนะคะ เอ่อรบกวนแบบช่วยมาเป็น สักขีพยานยืนยันให้ทีว่าการกระทำของหนูมันมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ มันมันไม่ได้เลยเหรอ เออเพราะอะไรคนอื่นยังทำได้อยู่ คนอื่นไลฟ์สดปักลิงก์กันลืมมึงไม่มีใครเห็นใครกลับไปจับเลย คนอื่นไลฟ์สด ให้หวยกัน สารพัดทั้งวี่ทั้งวันไม่เห็นมีใครกล้าไปจับเลย ทำไมมีอะไรก็หนูโดนคนเดียวเลยหนูเป็นชักโครกเหรอหนูว่าเป็นคนไม่ฟาดงวงฟาดงาใส่ใครนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแค่เราที่โดนคนเดียว แล้วก็คน ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณครอบครัวน้องนโมโอ้คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยนะคะ ตัวเนี่ย อีหลีรางวัลที่หนึ่งมาอีหลีพี่น้อง รางวัลที่หนึ่งมาแน่ๆนะคะเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะได้ไปรางวัลที่หนึ่งจะต้องเป็นเลขนี้แน่ๆรางวัลที่หนึ่งจะต้องเป็นเลขนี้แน่ๆพี่น้องคะ อีหลี อีหลี อ่ะเดี๋ยวหนึ่งวนเครื่องรางอีกหนึ่งรอบนะคะเสร็จแล้วหนึ่งจะพาไปกราบปู่เนาะเดี๋ยวจะพาไปกราบปู่นะคะ ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้น เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งให้นะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่น